อย่างแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ถามคุณดีต่อนิดนึงฮะ รู้อยู่แล้วว่ากินแต่ของดีออกกำลังกายในค่ายมวยที่ดีที่สุดในประเทศไทยฮะ แล้วได้มีโอกาสดูแลผิวหน้า ไม่ใช่สิครับโอ้
มันดู ใช่ป่ะเจนนี่มันดูน่ารัก
นานๆที
ไหนลูกบาส บาสอยู่ไหนลูกบาสบาสได้ยัง
หมดแล้ว
แค่สมอน
ทำได้ไหมอะแป๊บเดียวเองอะอยากได้บล็อกคอบอะอีตอง ไปไหนวะ
ตรงด้านนู้นได้นะคะ ด้านนี้ที่รัก